ดีค่ะ สวัสดี เราอยู่ที่ระยอง เขตของอำเภออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในเขตตัวเมืองนะคะ เราอยู่แถว โซนนี้ก็จะเป็นเนินสูง นู่นก็ข้างหลังนี้ก็คือเป็นภูเขา ตัวนี้ก็มันจะเป็นพื้นที่แบบสูงต่ำสูงต่ำเนิน นี่ไร่สับปะรดนะคะ ทั้งหมดเลยที่เห็น สวยมาก แล้วก็สวนยาง สวนยาง เห็นรอบทิศทางเลย เราถ่ายรอบทิศทางให้ดูนะคะ ไร่สับปะรดสวยมากเลย สัญญาณเน็ตก็โอเคอยู่นะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องพอลล่าสวัสดีมีสุขชาแนลช่อง1และช่อง2นะคะ แล้วก็อีกช่องพอลล่าเฮฮาพาม่วนชาแนลฝากเพื่อนๆที่เข้าไปติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวพอลล่าจะ ไปเยี่ยมกลับนะคะ <coughs> ปวดแขนแล้ว เราเดินไป ริมตรงนั้น กล้องมันกลับไม่ได้เครื่องนี้เวลาถ่ายมันกลับกล้องหน้ากล้องหลังไม่ได้ ถ้าเราบันทึกวิดีโอถ้าหน้าก็หน้าไปเลยหลังก็หลังไปเลย ถ้าเราจะถ่ายกล้องหลังเราก็ต้องจบคลิป ก็เลย <laughs> บางทีเราก็อยากให้เห็นมุมข้างหน้าข้างหลังบ้าง ว้าว เป็นเนิน เดี๋ยวนะคะ นี่เป็นเนิน สวยมากเลย ปวดแขนอะ ท้องฟ้าสวย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องพอลล่าสวัสดีมีสุขชาแนลช่องหนึ่งและช่องสองนะคะ ฝากช่องพอลล่าเฮฮาพาม่วนด้วยนะคะ นี่เราอยู่ไร่สับปะรดกันนะคะเนี่ย เช้าเช้าตอน6 โมงนะคะ เราพาเดิน ดูบรรยากาศยามเช้า พอดีเรามาขึ้นบ้านใหม่นะคะ อันนี้เป็นเนิน เนินสูง ภูเขาน้อยๆว่างั้นเถอะ สวยมาก เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูตอนเดินขึ้นไป และเห็นข้างบนแล้วดูซิว่ามันจะสวยขนาดไหน เราก็จะเดินขึ้นเนินหน่อยนะคะ โซนนู้นก็จะเป็น โซนไร่สวนทุเรียนนะคะ สวนทุเรียน นั่นก็เป็นต้น คิดไม่ออก <laughs> ต้นยาง สวนยาง เดินเดินแหน่เกิดเสียงหอบแล้วครับ มีเสียงหอบแล้ว <coughs> เป็นไงคะ เป็นไง ว้าว กันเลยทีเดียว ว้าว นี่เราเดินขึ้นมาแล้วนะคะ ดู ว้าว หมอกหมอก หยดน้ำ ถึงขั้นหอบกันเลยทีเดียว ว้าว รอบทิศทางเซนสราว 360 องศา เดี๋ยวอยู่บนเนินสูงสุดแล้ว โอ้โห สวยงามมาก สวนทุเรียน ฝั่งโน้นเขาก็จะปลูกทุเรียนกัน กำลังตรงต้นทุเรียนเต็มเลย มีภูเขาด้วย มีภูเขาด้วย เซนสราว สวยงาม เขาก็จะปลูกสวนยางเป็นส่วนใหญ่ สวนยางกับยูคา แต่โซนนี้ทุเรียนเยอะ เริ่มปลูกทุเรียนกันแล้ว ที่เห็นเป็นควันไฟนั้นก็คือ เขาเผาพวกซากไม้แห้ง เพื่อที่จะทำไร่ ตอนนี้คือไม้มันแห้งแล้ว เขาก็จะสุม เขาตัดหญ้า ไม้แห้งแล้วไม่เป็นกองกองกอง แล้วก็เผาเพื่อที่จะลงต้นทุเรียนนะคะ เรามาไม่เจอฝน อากาศเย็นดีมากเลยเมื่อคืนนอน เย็นสบายมากเลยค่ะ สวยงาม